วิ่งทุกวันทำให้ผอมลงได้ไหมคะ แบบไม่ออกกำลังกายแบบอื่นเลย วิ่งกลางแจ้งอย่างเดียวเลย โอ้โห อันนี้นะครับ ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมอยากจะอธิบายแล้วก็ตอบคำถามอันนี้เลยนะครับ ใครเข้ามาดูคลิปนี้นะ แล้วจะเข้าใจแน่นอนว่าไอ้วิ่งอย่างเดียวเนี่ยมันทำได้ไหมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะตอบคำถามอันนี้นะ การทำยังไงให้เราผอมลงทำยังไงให้เราน้ำหนักลงทำยังไงให้เรา fat ลง ผมอยากจะแชร์ตรงนี้ก่อนนะครับ การที่จะทำให้น้ำหนักเราลงได้ การที่ทำให้ fat เราลงได้เนี่ย มันต้องเกิด calorie deficit ครับ ก็คือร่างกายติดลบแคลอรี่ ร่างกายติดลบพลังงานต่อวันนะครับ บางคนถึงฟังถึงตรงนี้แล้วแบบ อ้าวพี่ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าพลังงานแคลอรี่ต่อวันที่เราต้องการได้รับเนี่ย มันคือเท่าไหร่นะครับ มันมีคำนวณอยู่ มันมีสูตรคำนวณอยู่นะครับว่าเราต้องการแคลอรี่เท่าไหร่ สมมตินะครับประมาณ 2,000 แคล สมมติเราต้องการ 2,000 แคล แล้วจากคำถามนี้นะครับ ถ้าเราวิ่งอย่างเดียวเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยลดไขมัน ลด fat ลดน้ำหนักทำให้หุ่นดีขึ้นได้ไหมคำตอบเลยนะครับ ได้ เพราะว่าอะไรครับ เวลาเราวิ่งนะครับ ร่างกายใช้พลังงานมากขึ้นกว่าเดิม พอร่างกายใช้พลังงานมากขึ้นกว่าเดิม อาจจะสัก300 แคล 500 แคล 600 แคล แบบนี้ ร่างกายก็ต้อง อ้าว พลังงานมันติดลบอ่ะ 300 แคล 500 แคลอ่ะ แล้วทำยังไงดี อ๋อ เอาพลังงานสำรองออกมาใช้ ในรูปแบบของไขมันสะสมนะครับ เราก็สามารถลด fat ลดน้ำหนัก แล้วก็มีหุ่นที่ดีขึ้นได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ใครฟังมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งไปนะครับ ฟังต่อก่อนนะครับ แต่การวิ่งอย่างเดียวนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ร่างกายมันเก่งครับ ร่างกายมันปรับตัวได้ ร่างกายมันปรับตัวเก่งมาก เวลาเราวิ่งนะครับ เราจะรู้สึกว่าวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ กล้ามเนื้อบางส่วนเราจะหายไป เช่น อก หลัง ไหล่ เพราะอะไรครับ บางทีมันอาจจะไม่ค่อยได้ มันไม่ได้ใช้อะกล้ามเนื้อพวกนี้มันอาจจะไม่ใช้ มันอาจจะใช้แค่ stabilize อย่างเดียว ไม่ให้มันพยุงร่างกายไว้ได้นะครับ แต่ส่วนอื่นเลยที่มันอาจจะยังอยู่คือขา พวกนี้เพราะมันต้องใช้แรงกระแทก ต้องใช้ลงน้ำหนักอะไรพวกนี้นะครับ กล้ามเนื้อส่วนนี้จะยังอยู่ แล้วที่สำคัญเลยเวลาเราวิ่งนะครับ ร่างกายจะเริ่มเรียนรู้ว่าอะไรที่เป็นภาระ อ๋อ ตอนนี้เราอยากวิ่งใช่ไหม เวลาวิ่งต้องทำยังไง ต้องทำให้ร่างกายเบาที่สุด ถึงจะวิ่งได้นานที่สุด ถึงจะวิ่งได้เก่งมากที่สุด อะไรล่ะภาระ อ๋อ กล้ามเนื้อไง กล้ามเนื้อเป็นภาระ แล้วทำไง อ๋อ ลดขนาดกล้ามเนื้อลง ลดขนาดกล้ามเนื้อลง แล้วพอเราลดขนาดกล้ามเนื้อลงนะครับ ระบบเผาผลาญเราก็จะต่ำลงไปด้วย ค่อยๆต่ำลงไปด้วย ทีนี้แหละเราก็จะไปพึ่งแต่แคลอรี่ที่ติดลบจากการวิ่งอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราทำอย่างนั้นได้ตลอดต่อเนื่อง หรือเราอยากเป็นนักวิ่งอ่ะ อยากจะไปแข่งนู่นนี่นั่นโดยการวิ่งอย่างเดียว อันนั้นไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้ตัวว่าเราจะใช้วิธีการวิ่งในการลดน้ำหนักลดไขมัน แค่ใช้วิธีการนี้ แต่อีกหน่อยต่อไปอาจจะทำอย่างนี้ต่อไปไม่ได้นะครับ ผมไม่แนะนำวิ่งถามว่าดีไหมดี แต่ควรจะเอาอย่างอื่นมาทำด้วย เช่น body weight ไหม weight training ไหม ซึ่งอะไรพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องไปยิมก็ได้ ทำอยู่บ้านก็ได้ ถ้าเกิดเราวิ่งได้ผมเชื่อเลย ถ้าเกิดเราออกไปวิ่งได้ เราทำ body weight อยู่บ้านได้ เราควรจะทำแบบนี้ควบคู่กันไปด้วยครับ กับอาหารที่เราต้องการต่อวัน พลังงานที่เราต้องการต่อวัน ควรจะรู้ และเราควรจะรู้ว่าการออกกำลังกายของเรานะครับ คำนวณออกมาเป็นค่า TDEE เนี่ยคือเท่าไหร่ แล้วติดลบต่อวันอะประมาณไหน อาหารต้องกินยังไง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินยังไง กินเท่าไหร่ให้มันติดลบนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคือ อย่าเพิ่งฟังแค่ผมแล้วบอกว่า พอผมบอกว่าให้ติดลบแคลอรี่ต่อวัน ติดลบพลังงานต่อวัน ทุกคนแบบ สัก 500-600 แคลเลยแล้วกันพี่วิ่งยับยับเลยนะครับไม่ต้องกินข้าวอดข้าวเช้าอดข้าวเย็นกินข้าวกลางวันอย่างเดียวไม่เอานะครับไม่ได้นะครับแบบนั้นน่ะ มันจะตันเร็วครับถ้ายิ่งมันลดเร็วเท่าไหร่มันจะตันเร็วเท่านั้นนะครับควรจะให้วันหนึ่งติดลบแคลอรี่นะถ้าเกิดผมสอนนักเรียนออนไลน์นะครับ 200-300 แคลพอแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่มีความจำเป็นอะไรเลยที่เราต้องรีบลดน้ำหนักต้องรีบ lean ต้องรีบลดไขมันไม่มีความจำเป็นครับค่อยเป็นค่อยไปถ้ายิ่งช้าเท่าไหร่เราจะยิ่งลงไปได้ลึกมากเท่านั้นกด fat ลงไปได้ต่ำมากเท่านั้นกดน้ำหนักลงไปต่ำได้มากเท่านั้นยิ่งเราช้าเท่าไหร่ยิ่งเราค่อยเป็นค่อยไปมากเท่าไหร่ กลับกันถ้าเรายิ่งเร็วเท่าไหร่ตันเร็วเท่านั้น ถึงจุดแบบ ร่างกายแบบไม่ไหวแล้วเร็วเท่านั้นนะครับต้องค่อยๆ reverse อีกมันจะยุ่งยากเข้าไปใหญ่นะครับแล้วก็อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับหากิจกรรมที่เราชอบแล้วก็ทำเลือกทำสัก 2-3 อย่างอย่าไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งครับมันได้ผลแหละแต่มันจะได้ผลได้ไม่ดีเท่ากับเราทำหลายๆอย่างทำหลากหลายครับใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังทำคอร์สเทรนออนไลน์3เดือนอยู่นะครับใน3เดือนนี้นะครับเป็นการเทรน private ส่วนตัวในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับแบบ 1-1 ไม่ใช่ไลน์กลุ่มนะทุกคนไม่ได้ทำเหมือนกันนะครับสิ่งที่ได้ในคอร์สเทรนเลยคือ1โปรแกรมอาหารส่วนบุคคลนะครับต้องกินเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับเป็น skinny fat มา yoyo effect มาน้ำหนักไม่ลง fat ไม่ลงต้องกินอะไรกินเท่าไหร่บ้างนะครับผมดูแลเองให้หมดนะครับส่วนที่2คือโปรแกรมออกกำลังกายครับอยู่บ้านออกกำลังกายยังไงจะ bodyweight ยังไงจะเข้ายิมต้องทำยังไงบ้างอยากจะสร้างกล้ามเนื้อต้องทำยังไงอยากจะปั้นก้นต้องทำยังไงผมมีโปรแกรมที่ทำเป็นรายบุคคลนะครับให้หมดนะครับส่วนที่3นะครับเป็นโปรแกรม cardio ต้องเดินกี่นาทีโซนหัวใจเท่าไหร่หัวใจเต้นเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ถึงอยู่โซนไหนโซน3โซน4โซน5ต้องไปไหมทำโซนไหนใช้ไขมันได้มากที่สุดนะครับอันนี้ผมมีสอนหมดในคอร์สนะครับใครสนใจก็คลิกลิงก์ที่หน้า bio เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้หน่อยจะถึง100,000 sub แล้วครับ